5 สุดยอดประโยชน์ของมัทฉะก่อนไปรับชมอย่าลืมค่ะ กดติดตามสูงวัยใจแซ่บให้ด้วยค่ะ 1. อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ มัทฉะนะคะ อุดมไปด้วยคาเทชิน ซึ่งเป็นสารประกอบจากพืชชนิดหนึ่งในชาที่ทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติ 2. ช่วยปกป้องตับ งานวิจัยบางชิ้นพบว่ามัทฉะอาจช่วยส่งเสริมสุขภาพตับ 3. เสริมสร้างสมอง การศึกษาหนึ่งนะคะกับผู้เข้าร่วม 23 คน วัดผลการทำงานของสมองผ่านชุดทักษะต่างๆ ผลปรากฏว่ากลุ่มที่ทานมัทฉะมีสมาธิ เวลาตอบสนองและความจำที่ดีกว่า 4 มัทฉะกับสุขภาพหัวใจ เนื่องจากมัทฉะมีสารประกอบคล้ายกับชาเขียว จึงมีผู้คาดการณ์ว่ามัทฉะอาจมีประโยชน์ต่อสุขภาพหัวใจ แม้ข้อมูลเบื้องต้นชี้ว่ามัทฉะอาจส่งผลดีต่อสุขภาพหัวใจ แต่ยังขาดหลักฐานยืนยันชัดเจนในมนุษย์ การดื่มมัทฉะในปริมาณพอเหมาะควบคู่กับการดูแลสุขภาพโดยรวม จึงเป็นแนวทางที่ดีที่สุดค่ะ 5. ชาเขียวมัทฉะกับเส้นทางสู่หุ่นสวย งานวิจัยปี 2020 สรุปว่าการดื่มชาเขียวควบคู่กับการควบคุมอาหาร และการออกกำลังกายสามารถช่วยลดค่าดัชนีมวลกรัมภายใน 12 สัปดาห์ได้จริง โดยปริมาณชาเขียวที่แนะนำคือไม่เกิน 500 มิลลิกรัมต่อวันค่ะ สูงวัยที่กำลังมองหาเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ มัทฉะจึงเป็นตัวเลือกที่ดีอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ และสูงวัยคนไหนที่เป็นสาวกชาเขียว พิมพ์คำว่ามัทฉะมาใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ